ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำไมราคา Bitcoin ถึงทะลุ สี่หมื่นสี่พัน ได้ในณขณะนี้นะครับ จริงๆแล้วมีอยู่หลายปัจจัยที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Bitcoin Halving ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเมษาปีหน้านะครับ หรือว่าราวๆสัก หนึ่งร้อยสามสิบ วันหลังจากนี้นะครับ ประกอบกับนะครับความเป็นไปได้ที่คนที่เขาไปลงทุน asset class ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น หรือว่า real estate ต่างๆ หรือว่าบอนด์เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะหลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโต หรือว่า Bitcoin นั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะ market cap ของ Bitcoin นี่คือมันเล็ก ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆเลยนะครับนะ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเล็กน้อยมากๆ หลายคนก็เลยเกรงแหละนะว่า เป็นไปได้ไหมว่าเม็ดเงินแค่เพียงเล็กน้อยที่เข้ามาใน Bitcoin เนี่ยก็น่าที่จะส่งผลที่ดีต่อราคานะครับนะ เพราะว่า เอ่อ เม็ดเงินต่างๆทั่วโลกเนี่ย หรือว่า asset class ต่างๆที่อยู่ในณปัจจุบันเนี้ยใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเทียบกับไซส์ Bitcoin ไซส์ Bitcoin ไม่ถึง หนึ่ง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ asset class ต่างๆปาเข้าไปกว่า เก้าร้อย เพื่อนๆ ลองนึกสภาพไม่ถึง หนึ่ง ล้านกับ เก้าร้อย ล้านนะครับ โหดมากๆนะครับ อันนี้คือ เก้าร้อย trillion นะนะ เก้าร้อย ล้านล้านนะครับ ถือว่าขอมาสักนิดหนึ่ง Bitcoin ก็มีโอกาสที่จะพัมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นักเก็งกำไรต่างๆ แล้วกันก็มองแล้วว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะพัมนั่นแหละนะครับ ซึ่งจริงหรือว่าไม่จริงอันนี้ต้องรอให้อนาคตมาเฉลยให้กับเรานะครับ รวมถึงนะครับกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าในช่วงเมษาปีหน้าเฟดน่าจะทำการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นทุนทางการเงินที่สูงมากๆในขณะนี้ เพราะดอกเบี้ยสูงขึ้นนะเนาะ แต่ถ้าในอนาคตเขาปรับลดดอกเบี้ยลง อันนี้ก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินของบริษัทห้างร้านต่างๆ หรือว่าคนทั่วไปอย่างเราๆที่อาจจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถช่วงนี้ดอกเบี้ยมันสูงนะครับ แต่อนาคตถ้าเขาปรับลดลงมาเนี่ยก็น่าที่จะส่งผลที่ดีในเรื่องของการขยายธุรกิจ หรือว่าทำให้เศรษฐกิจมันเดินต่อไปได้ ซึ่งก็หมายความว่ามันจะเป็นผลดีต่อ Bitcoin นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับกว่า หนึ่งร้อยห้า ประเทศ ปริ้นเงินเพื่อนๆนะ ก็คือ Bitcoin เนี่ยเป็น hard money อยู่แล้วที่เอาไว้ป้องกันในเรื่องของ inflation ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในขณะนี้อย่างที่เราเห็น หนึ่งร้อยห้า ประเทศปริ้นเงินนะ Bitcoin ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากที่จะเห็นเงินตัวเองและเหยได้หรือไม่นะครับ ประกอบกับกว่าเกือบๆ คือคนทั้งโลกอ่ะ แปดพัน กว่าล้าน คนทั้งโลก แปดพัน กว่าล้านนะครับ แต่กว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านยังไม่ได้มารู้จัก Bitcoin อะไรสักเท่าไหร่ในณขณะนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเราอยู่ในจุดที่แบบ early มากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ในโซนที่เป็นโซนค่อนข้างน่าลุ้นนะครับนะ เพราะว่าโซน สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน ขึ้นไปเนี่ยเป็นโซนที่เป็นช่วงดอยก่อนที่จะเกิดการ collapse ลงของ Luna นะครับ เป็นช่วงดอยที่คนติดดอยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเราผ่านพ้นดอยนี้ไปได้เนี่ย ผมก็คิดว่าเราน่าที่จะไป test all time high เลยนะครับนะ ก็ถือว่าโซนเนี้ย สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น ประมาณนี้นะครับนะถือว่าเป็นโซนที่เราต้องจับตาว่าราคา บิตคอยน์ จะผ่านไปได้หรือไม่นะครับแต่สำหรับผมผมคิดว่าน่าจะ สี่หมื่นเจ็ดพัน น่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับเพราะว่าเป็น target ของตัว Cup and Handle พอดีหรือว่าคนที่ซื้อตั้งแต่ล่างๆเนี่ยก็น่าที่จะไปขายที่ประมาณสัก สี่หมื่น ปลายๆประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูว่าพอถึง สี่หมื่น กว่าแล้วจะมีการปรับฐานแล้วก็ย่อลงมาสักระยะหนึ่งแล้วค่อยสะสมพลังขึ้นไปอีกได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับประกอบกับนะครับในณขณะนี้มี whale ต่างๆนะครับได้ซื้อ Bitcoin กว่า เจ็ดร้อย Bitcoin ซื้อมันทุกวันนะครับนะสำหรับ address นี้นะครับคือช่วงนี้เราจะเห็นว่า address ผุดขึ้นมาใหม่แล้วก็ซื้อ Bitcoin วันละสองร้อยห้าสิบ Bitcoin วันละเจ็ดร้อย Bitcoin อย่างที่เห็นในณขณะนี้นะครับเรียกได้ว่ามีกันเยอะๆขึ้นมาเลยในตอนนี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มีซื้อทุกวันวันละสองร้อยห้าสิบ Bitcoin ในณขณะนี้ปาเข้าไปกว่า ห้าพัน Bitcoin แล้วนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าน่าที่จะเป็น top ห้าสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดของทางสหรัฐนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเจ้าไหนนะแต่ก็เดาๆน่าจะมีอยู่ไม่กี่เจ้านะครับสำหรับ ห้า อันดับแรกนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตนี้กันนะครับ Bitcoin สองพันยี่สิบสาม กับ Bitcoin สองพันสิบห้า นะครับก็ถือว่าอาการชาร์ตคล้ายๆกันนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของสภาพจิตใจของคนในณขณะนี้ก็คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าในณขณะนี้เราอยู่ในโซนที่แบบเฮ้ยขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเป็นโซนที่แบบ disbelief หรือว่าจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่ามันจะขึ้นจริงนะครับแล้วก็เข้าใกล้โซนที่แบบเป็นโซน hope หรือว่าโซนความหวังแล้วนะครับในณขณะนี้เนาะซึ่งก็ต้องรอดูว่ามันไปตั้งแต่ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน แล้วมันจะมีการย่อลงมาได้หรือไม่นะครับนะซึ่งก็ถือว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงโอเคเราอาจที่จะมีช่วงเวลาในการเก็บของสักเดือนสองเดือนเราค่อยปรับตัวสูงขึ้นไปอีกนะครับในอนาคตนะก็ต้องรอดูยังไง prepare แล้วก็เตรียมตัวเอาไว้แล้วกันนะครับถ้าจะมีการย่อลงมาเนาะแต่ในขณะนี้หลายๆคนผมเห็นใน Twitter คือไม่น้อยเลยอะที่มองว่า Bitcoin น่าจะลงนะครับหรือว่าน่าจะมีการย่อนั่นแหละนะครับหรือว่าไม่ค่อยเชื่อกันสักเท่าไหร่ว่ามันจะขึ้นนะครับก็ต้องรอดูว่าพอมีคนไม่เชื่อเยอะๆเนี่ยมันจะขึ้นลากจนเราไม่ไหวหรือเปล่านะครับต้องรอดูกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตสี่ week กันบ้างนะครับจากทางโทนี่เดบูนะครับอันนี้น่าจับตามองมากๆเพื่อนๆเพราะว่า Super Trend ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง indicator ที่ที่ค่อนข้างดีนะครับนะนะในเรื่องของตัวเทรนด์ของราคา Bitcoin นะครับซึ่งถ้าเราดูนะปกติที่ราคา Bitcoin เนี่ยมันเบรกตัว Super Trend ตรงนี้ได้ก็มักที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของ bull run นะฮะแต่หลังจากที่มันเบรกอันนี้คือชาร์ตสามอ่าขออภัยสี่อาทิตย์เลยนะเวลาที่มันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยมันมักที่จะเกิดอาการมีการย่อเพื่อนๆถ้าเราดูนะในช่วงตอนปี สองพันสิบหก เบรกขึ้นไปแท่งแรกเนาะย่อลงมาสองอาทิตย์เลยนะย่อลงมาสองอาทิตย์ถ้าผมตีดูราคาคร่าวๆเนี่ยไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับลงมาปึ้ง คืออันนี้คือชาร์ตสี่ week นะก็ลงไปประมาณสองเดือนอะลงไปประมาณสองเดือนนะครับหลังจากที่มีการเบรกขึ้นมาสำหรับ indicator นี้นะครับ แล้วค่อยกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับนะแล้วก็ในตอนปี สองพันสิบเก้า เบรกขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมาอันนี้ย่อมาโอ้โหเป็นเกือบปีนะครับนะเราค่อยกลับขึ้นไปนะครับซึ่งรอบนี้ตอนนี้เบรกแล้ว ตอนนี้เบรกแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีการย่ออะไรหรือไม่นะครับซึ่งถ้ามันเหมือนกับในช่วงสองรอบก่อนอันนี้ก็คือจะมีต้องมีการย่ออย่างน้อยก็สามเดือน สองสาม เดือนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะก็ต้องรอดูว่าจะย่อหรือว่าจะไปเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ระมัดระวังเตรียมวางแผนกันเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง altcoin กันบ้างนะครับล่าสุด DOGECOIN นะครับก็อายุครบสิบปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เกิดมาในช่วงวันที่หก เดือนนี้นะครับ December ในตอนปี สองพันสาม นะครับก็ครบสิบปีพอดีนะครับวันนี้ Dogecoin ก็พุ่งให้เด็กมันดูนะครับนะพุ่งให้ altcoin ตัวเล็กตัวน้อยๆดูในณขณะนี้นะครับใครเป็นแฟน Dogecoin ก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับว่า Dogecoin จะไปถึงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราดูชาร์ตจากทาง Stock Money Lizard ก็เรียกได้ว่าเบรกขึ้นไปในณขณะนี้แล้วนะครับนะซึ่งถ้าเราดูสามเหลี่ยมก่อนหน้านี้ในช่วงตอนปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยโอ้โหขึ้นไปเป็นพันๆเปอร์เซ็นต์นะรอบนี้ตอนนี้เบรกกรอบสามเหลี่ยมแล้วจะไปที่เท่าไหร่อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีนึงนะครับแต่ผมคิดว่าจังหวะที่สวยๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่โอเคมันเบรกขึ้นไปมาหนัดแล้วก็รอให้มันย่อสักระยะหนึ่งนะครับอารมณ์แบบว่าแบบนี้เนาะเบรกปุ๊บแล้วก็มีการย่อลงมานะครับนะอาจจะเป็น sto หนึ่ง day เอ่อย่อจน oversold แล้วอะไรแบบนี้แล้วก็หาจังหวะในการเข้าก็ไม่เร็วนะครับคือพอย่อปุ๊บเราก็ตีสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งแล้วพอมาเบรกสามเหลี่ยมตรงเนี้ยค่อยเข้าก็ได้นะครับนะก็ต้องรอดูว่ารอบนี้มันเบรกไปแล้วมันอาจจะมีการย่อเป็นสามเหลี่ยมแล้วค่อยขึ้นอีกทีนึงหรือไม่ก็ไม่รู้สินะครับแต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็จะปลอดภัยกว่าแบบนี้นั่นแหละนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะ altcoin มันย่อที สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเราลงไปล้านหนึ่งเราโดนไป สามแสน เรารับไหวหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ในด้านของเกมกันบ้างนะครับใน Twitter ของคุณ Crazy Dolphin นะครับได้พูดถึงในเรื่องของเกม Axie ที่ได้เปิดตัวใหม่นะครับอย่างเอ่อ Epiron เอ็น เอฟ ที นะครับเป็นเกมแนวเอ่อ Roguelike นะครับที่เปิดให้ทดลองเล่นในณขณะนี้แล้วนะครับผ่านทาง Epic นะก็ถือว่า ลองเข้าไปดูกันได้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามดีนะในณขณะนี้เกมในแวดวงของคริปโตก็ดูดีขึ้นมากว่า cycle ที่ผ่านมาเยอะมากๆนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเกิดหรือว่าไม่เกิดนะครับในณขณะนี้อุตสาหกรรมเกมก็มีความเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะแต่อาจจะยังไม่ได้รับความนิยมมากมายสักเท่าไหร่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเก็งกำไรซะส่วนใหญ่นั่นแหละนะครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยหน้าตาของเกมก็หล่อใช้ได้เลยนะต้องรอดูว่า Axie จะมีการพัมอะไรหรือไม่นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับทาง X หรือว่า Twitter นะครับตอนนี้ได้ license สำหรับการทำธุรกรรมทางการเงินในประเทศสหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้คนสามารถส่งโอนเงินไปใน Account ต่างๆใน Twitter นั่นเองนะครับนะเป็นไปได้ไหมว่าเหรียญต่างๆที่เกี่ยวกับ X อย่าง น้องโดสนะครับจะมีความคึกคักหลังจากนี้นะครับเพราะว่าคุณอีลอน มัสก์ก็เป็นแฟนน้องโดสกันอยู่แล้วนะครับนะก็เรียกได้ว่ามีข่าวที่ดีเกี่ยวกับ Twitter ข่าวที่ดีเกี่ยวกับคุณอีลอน มัสก์รวมถึงข่าวที่ดีเกี่ยวกับ ครบรอบ สิบ ปีของ DOGECOIN นะครับนะก็ถือว่ามากันรัวๆสำหรับธีมน้องหมาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้กลุ่มมีมคึกคักเพิ่มขึ้นไปอีกได้หรือไม่หลังจากนี้ต้องรอจับตากันนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับในขณะนี้ โอ เค เอ็กซ์ มีส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตเลยนะครับจะได้ประหยัดกันได้ในทุกๆไม้ทุกๆออเดอร์นั่นเองนะครับประกอบกับนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เทรดกันอยู่แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปลุ้นเปิดกล่องนะครับเพื่อที่จะได้ รางวัลสูงสุดนะคือ Bitcoin นะครับแล้วก็ Ethereum แล้วก็มีอีกหลายๆเหรียญเลยนะครับยังไงก็จะได้ไม่พลาดโอกาสกันนั่นแหละนะครับทุกๆ สองหมื่นห้าพัน เหรียญในการเทรดก็สามารถไปเปิดกล่องลุ้นรับรางวัลกันได้นะครับจะได้เอ่อเรียกได้ว่ายังไงไม่เสียโอกาสไม่พลาดโอกาสกันนั่นแหละนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับยังไงเดี๋ยวโอ้ยไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ